สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูกับข้าวง่ายๆกันค่ะ เมนูของเราวันนี้นะคะก็คือหมูคั่วตะไคร้ค่ะ จะเป็นการเอาหมูเนี่ยมาผัดกับพวกเครื่องสมุนไพรต่างๆนะคะ โดยเราจะเน้นที่ตะไคร้ก็จะทำให้หมูคั่วตะไคร้ของเราเนี่ยมีความหอมกลิ่นตะไคร้มากๆเลย แล้วก็มีกลิ่นสมุนไพรอื่นๆด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวัตถุดิบในการทำหมูคั่วตะไคร้ของเราในวันนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะคะสำหรับวัตถุดิบนะคะก็จะต้องประกอบไปด้วยเนื้อหมูค่ะ เราใช้เป็นหมูสันคอนะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะทำให้ดูด้วยว่าเราหมักเขายังไงนะคะ ตะไคร้2ต้นค่ะ หอมแดงประมาณ4หัวนะคะ พริกเนี่ยถ้าชอบเผ็ดมากก็ใส่มากกว่านี้ก็ได้ เผ็ดน้อยก็จะไม่ใส่เลยก็ได้นะคะ กระเทียมจีนประมาณ 4-5 กลีบ แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ ประมาณ 4-5 ใบค่ะน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ซอสหอยเนี่ย เพื่อนๆสามารถกำหนดได้เองตามชอบเลยนะ เพราะว่าเราต่างคนต่างชอบรสชาติที่มันแตกต่างกันออกไปนะคะ ก็วัตถุดิบหลักๆก็มีเพียงเท่านี้ เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ย เราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกเนี่ยเราจะเริ่มให้ทำตั้งแต่การเริ่มทำให้ดูตั้งแต่การหมักหมูเลยนะคะ การหมักหมูของเราก็ง่ายมากๆเลย หมูเนี่ยถ้าอยากให้นุ่มให้เราใส่ผงฟูลงไปค่ะ อย่างในคลิปวันนี้เราใช้หมูทั้งหมด 300 กรัมนะคะ เราก็ใส่ผงฟูลงไป 1/4 ช้อนชาค่ะ ใครอยากให้นิ่มมากกว่านี้สามารถใส่ได้ถึงประมาณครึ่งช้อนโต๊ะเลย แต่อย่าใส่เยอะเกินไปนะ ไม่งั้นมันจะทำปฏิกิริยาทำให้เวลาที่เรากินหมูเข้าไปเนี่ย ลิ้นของเราจะมีความฝาดความเฝื่อนนะคะ ใส่ผงฟูเข้าไปแล้วเนี่ยเราก็ใส่น้ำมันลงไปค่ะ น้ำมันพืชธรรมดาเนี่ยแหละค่ะ ใส่ลงไป 3 ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็คลุกเคล้านะคะ แล้วก็หมักทิ้งเอาไว้ประมาณ 20 นาทีถึง 1 ชั่วโมงเลยก็ได้นะคะ ถ้าหากว่าใครมีเวลานะ แต่อย่างต่ำๆเนี่ยก็ประมาณ 20 นาทีขึ้นไปนะคะ หมูของเราเนี่ยก็จะนุ่มมากเลย แล้วก็ถ้าสมมติเพื่อนๆจะเอาไปทำเป็นข้าวผัดอะไรเงี้ย เพื่อนๆสามารถปรุงรสชาติได้นะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราจะเอาไปผัดเขากับพวกเครื่องสมุนไพรแล้วก็เครื่องปรุงนะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยไม่ปรุงรสชาติเพิ่มนะคะ ก็ในระหว่างที่เรากำลังหมักหมูอยู่เนี่ย เราก็มาหั่นเครื่องอื่นๆกันเลยค่ะ อย่างที่บอกว่าเป็นหมูคั่วตะไคร้นะ พระเอกของเราในวันนี้ก็เลยจำเป็นจะต้องเป็นตะไคร้ค่ะ ตะไคร้เนี่ยเราจะต้องนำเขามาซอยแล้วก็ซอยบางๆนะคะ เพื่อนๆเวลารับประทานเนี่ยมันจะได้เคี้ยวง่าย ไม่ลำบากนะคะ บางคนน่ะชอบกลิ่นแต่ไม่ชอบสัมผัส เพราะว่าบางคนเขาว่าตะไคร้เนี่ยมันเหนียวมันเคี้ยวยากอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าถ้าหากว่าเราหั่นเขาบางๆสไลด์บางๆเลยเนี่ย เวลาเราเอาไปผัดเนี่ยมันจะเคี้ยวง่ายแล้วก็จะให้กลิ่นที่หอมมากๆเลยนะคะ เราก็สไลด์บางๆแบบนี้เลย พักเอาไว้ก่อนค่ะ ต่อมาก็จะเป็นหอมแดงค่ะ หอมแดงก็เช่นกันนะ เพื่อนๆก็สไลด์เขาบางๆค่ะ ใครไม่ชอบหอมแดงลูกเล็กจะใช้เป็นหอมแขกแทนก็ได้นะคะ หรือว่าถ้าไม่ชอบหอมแดงเลย จะใส่เป็นหอมหัวใหญ่ก็ได้นะ เอามาสไลด์บางๆเช่นกันนะคะ ซอยหอมแดงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต่อมาเนี่ยเราก็จะมาสับพริกแล้วก็กระเทียมกันค่ะ พริกกับกระเทียมเนี่ยเพื่อนๆสามารถใช้เป็นการตำบุบหรือว่าการปั่นแทนก็ได้นะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเราไม่ได้อยากล้างเครื่องปั่นหรือว่าไม่ได้อยากล้างครกเพิ่มนะคะ เราก็เลยนำเขามาสับหยาบๆแทนค่ะ เนี่ยค่ะเราก็จะสับหยาบๆประมาณนี้เลยก็เป็นอันใช้ได้แล้ว เมื่อเราหั่นเครื่องเรียบร้อยแล้วเนี่ยหมูก็หมักจนครบเวลาแล้วเราก็มาตั้งกระทะกันเลยค่ะ ตั้งกระทะโดยใช้ไฟปานกลางนะคะแล้วก็ใส่น้ำมันลงไปนิดหน่อยนะคะเพื่อนๆอย่าใส่เยอะเพราะว่าหมูของเราเนี่ยก็มีน้ำมันอยู่นะคะ ถ้าหากว่าใส่น้ำมันเยอะเกินไป ตอนสุดท้ายเวลาเราผัดเนี่ยมันจะไม่แห้งแล้วมันก็จะมีน้ำมันออกมาเยอะนะคะ มันก็จะเลี่ยนไม่อร่อยค่ะ ใส่น้ำมันลงไปตั้งไฟเรียบร้อยนะคะ เราก็จะใส่พริกกับกระเทียมที่เราสับเอาไว้ลงไปค่ะ ผัดให้พริกกับกระเทียมเนี่ยหอมฟุ้งไปเลยนะคะ โดยขั้นตอนในการทำเนี่ยเพื่อนๆต้องระวังอย่าให้พริกกับกระเทียมไหม้จนเกินไป ไม่อย่างนั้นนะคะ เมื่อพริกกับกระเทียมไหม้เขาก็จะมีกลิ่นไหม้แล้วก็มีรสชาติที่ขมก็จะทำให้หมูคั่วตะไคร้ของเราเนี่ยมีกลิ่นไหม้นะคะ แล้วก็มีรสขมซึ่งแน่นอนว่ามันก็จะไม่อร่อยนะคะ ผัดให้เขาหอมฟุ้งแล้วก็เหลืองๆแบบนี้นะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เนื้อหมูลงไปค่ะ เนี่ยอย่างที่บอกว่าถ้าเราใส่น้ำมันเยอะตั้งแต่แรกนะ น้ำมันจากหมูที่เราหมักเนี่ยเขาก็จะออกมาด้วย แล้วก็เราใช้เป็นสันคอหมูสันคอเขาก็จะมีความมันอยู่ด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็มันจะยิ่งทำให้มันไปกันใหญ่เลยนะ อันนี้ก็ต้องระวังค่ะ ใส่เนื้อหมูลงไปแล้วเราก็จะใส่ตะไคร้ที่เราซอยเอาไว้เนี่ยลงไปผัดด้วยกันเลยนะคะ ตะไคร้เนี่ยเขาจะได้คายน้ำมันออกมาแล้วก็จะได้ทำให้หมูคั่วตะไคร้ของเราเนี่ยหอมมากๆเลยนะคะ คั่วไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนกว่าหมูกับตะไคร้จนกว่าหมูเนี่ยเขาจะเริ่มสุกนะคะ แล้วก็ตะไคร้เนี่ยเริ่มหอมค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดก็คั่วมาจนหมูของเราเนี่ยเขาเริ่มมีความสุกมากขึ้นนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่เครื่องปรุงรสลงไปเลยค่ะ ใส่ซอสหอยน้ำปลาแล้วก็น้ำตาลนะคะ ถ้าหากว่าใครอยากจะทำตามเราก็วันนี้เราใส่ซอสหอยประมาณ 2 ช้อนโต๊ะ น้ำปลาครึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็น้ำตาลทรายครึ่งช้อนชาค่ะ ก็จะได้รสชาติที่ออกเข้มๆนะคะ แล้วก็มีความหวานน้อยๆนะคะ ก็จะเป็นรสชาติที่ค่อนข้างพอดี แต่ก็อย่างที่บอกว่าหลายๆบ้านก็ชอบรสชาติที่ต่างกันออกไป เพราะฉะนั้นก็ปรุงเองก็ได้นะคะ หลังจากใส่เครื่องปรุงรสทั้งหมดลงไปแล้วนะ เราก็ผัดต่อค่ะ ผัดจนกว่าเครื่องปรุงรสเนี่ยเขาจะละลายเข้ากันดีนะคะ แล้วเราก็ชิมรสชาตินิดนึงนะว่าถูกใจหรือเปล่าค่ะ ถ้าไม่ถูกใจก็สามารถปรุงเพิ่มได้นะ ตอนนี้นะคะเราก็ผัดจนเครื่องปรุงรสเข้ากันดีแล้วนะ จากนั้นเราก็จะใส่หอมแดงลงไปค่ะ ใส่หอมแดงลงไปแล้วก็ผัดต่อไปเลยค่ะ ชื่อของเมนูนี้นะคะก็คือหมูคั่วตะไคร้ เพราะฉะนั้นคำว่าคั่วเนี่ยมันจะเป็นการคั่วแบบแห้งๆนะคะ มันจะไม่มีน้ำ เราก็เลยจะไม่ใส่น้ำลงไป แล้วเพื่อนๆสังเกตในคลิปนะตอนนี้หลังจากที่เราใส่หอมแดงลงไปหอมแดงเขาก็คายน้ำนะ เราก็จะผัดต่อไปเรื่อยๆเลยจนกว่าเขาจะแห้งแบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็คือค่อนข้างแห้งมากๆแล้วที่เหลือก็จะเป็นน้ำมันนิดหน่อยนะคะ ก็ถือว่าเป็นอันใช้ได้แล้วนะคะ จากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่ใบมะกรูดลงไปค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปนะคะ แล้วก็ผัดต่อจนกว่าใบมะกรูดเนี่ยเขาจะมีความหอมฟุ้งนะคะ ก็ใช้เวลาผัดแป๊บเดียวค่ะ เมื่อเราผัดจนใบมะกรูดหอมแล้วนะคะ ทุกอย่างสุกเรียบร้อยชิมรสชาติอีกครั้งหนึ่งค่ะว่ามันอ่อนไปไหมหรือว่าจัดเกินไปไหมนะคะ เราก็ชิมแล้วก็ปรุงเพิ่มได้ค่ะ เราก็สามารถนำเขาไปจัดใส่จานได้เลยนะคะ เพียงเท่านี้เนี่ยก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับเมนูหมูคั่วตะไคร้ของเราในวันนี้นะคะ เป็นเมนูที่ทำง่ายอร่อย รับประทานกับข้าวก็ได้รับประทานเป็นกับแกล้มก็ดีนะคะ แล้วก็ที่สำคัญตะไคร้เนี่ยมีประโยชน์เยอะมากๆเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้หอมแดงพริกกระเทียมเนี่ยมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะคะ ก็เผื่อว่าใครกำลังมองหากับข้าวหรือว่ากับแกล้มที่ทำง่ายแล้วก็มีประโยชน์เนี่ยก็แนะนำเมนูนี้เลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างเผื่อใครอยากจะทำตามค่ะ โอเคค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งให้กับช่องสวนครัวของเราด้วยนะ เพื่อนๆจะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องของเราลงคลิปนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยทางช่องสวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ